แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ Minerva Tarot ข้อความจากเขา เขาอาจจะเพิ่งถูกทิ้งหรือว่าเจ็บปวดใจมานะคะ ตอนนี้เขาอยู่ในช่วงสภาวะความขัดแย้งและสับสน กลัวว่าคุณจะมองว่าเขาเจ้าชู้และอยากจะเคลียร์เรื่องเก่าของตัวเองให้จบก่อน เพราะว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าควรจะทำอะไร แล้วก็ดูเหมือนกับว่าทุกอย่างนั้นมันจะสับสนวุ่นวาย เขาต้องการเคลียร์ใจตัวเองก่อน ต้องการอยากรู้ว่าตัวเองนั้นจะต้องทำอะไรต่อ และต้องการการเปลี่ยนแปลง ต้องการเป็นคนที่ชัดเจนและรู้ว่าตัวของเขานั้นจะต้องเคลียร์เรื่องของความทุกข์ ความเศร้า ความเจ็บปวด เพื่อสมดุลใจของตัวเขาเองให้เรียบร้อย ก่อนที่จะกลับมา เพื่อขอความรักจากคุณ เพราะว่าเขาเองรู้สึกเหมือนกับว่าคุณไม่แคร์ไม่สนใจเขาแล้ว ก็เลยไม่แน่ใจนะคะว่าเขาจะกลับมาทั้งๆที่เขายังไม่ชัวร์ได้ยังไง เพราะงั้นขอชัวร์ก่อน ขอรักษาใจตัวเองก่อน แล้วค่อยเจอกันนะจ๊ะ หากชอบคลิปนี้ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ